เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พระสังฆราชซิลวีโอ สิริพงษ์ จรัสศรี คณะสงฆ์นักบวช สัปบุรุษ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน เป็นโอกาสที่เรามาร่วมชุมนุมกัน ต่อหน้าร่างของท่านปัญญา กิจเจริญผู้ที่เรารัก เป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อ เพื่อว่าคำภาวนาของเรา จะได้เร่งเร้าพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักที่พระองค์ทรงมีต่อคนบาป ความรักที่พระองค์ทรงมีต่อท่านปัญญามาตลอดชีวิต จะได้นำความหวังที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นแต่เพียงหนึ่งเดียว ของชีวิตของท่านปัญญา ก็จะได้สมหวัง เพราะว่าดวงวิญญาณของท่าน จะได้สงบสุขอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร